นึกว่าไปร้านแม็กนะคะ ไม่ใช่ สวัสดีในเช้าวันใหม่นะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ที่เมืองออสโล วันนี้เพชรก็จะออกเดินทางไปรับลูกสาว ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นว่าเขาจะมีกิจกรรมทำอะไรนะคะ ลูกสาวจะกลับบ้านมา กลัวเครียดอีกแล้ว กลัวโมโห กลัวลูกสาวกินแล้วไม่เก็บ แล้วก็หลายๆอย่างค่ะ หลังจากที่พักผ่อนหย่อนใจมา1ปีนะคะ ลูกสาวไม่อยู่1ปี ก็โล่งไปค่ะ ทีนี้ชีวิตเขากลับมาแล้วกลับสู่อ้อมกกพ่อแม่อีกแล้วพระเจ้าช่วย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก็จัดการเลยกาแฟแก้วโตหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแก้วที่2นะคะ <coughs> สามีกำลังทำอยู่ แล้วก็จะจัดอาหารไทยค่ะ ขนมจีนน้ำละยา หม้อปลา เป็น ปลาร้าหม้อปลาต้มนั่นเองปลาดุกนะคะ เป็นอาหารเช้าค่ะ
จะเดินทาง4ชั่วโมงนะคะ ตุนไว้ก่อนค่ะเพื่อนค่ะ เพราะว่าจะไม่ได้ทานอาหารไทย
ไม่ต้องนะคะ เอาแบบปลาล้วนๆเลย ตุนไว้ก่อน สามีตื่นแล้วนะคะ เพชรตื่นมาก็ทำงานบ้านค่ะ ตากซักผ้าตามเคยนะคะ ดูปลาดุกนะคะ นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกนานั่นเอง เพื่อนห่อมาให้ค่ะ อัดช่องฟิตไว้ เลย ได้โอกาสจัดเสียที โอ้ดูเส้นขนมจีนเพชร มันร้อนพอไหมเนี่ยก้างปลา มันคือก้างปลาล้าหรือว่าก้างปลาเนี่ยก้างปลาดุกนั่นแหละค่ะ ต้มจนเปื่อย น้ำลายไหลใส่พริกนิดนึงนะคะ ไม่นิดเลยค่ะ มันหลวงมันหลวงหมายถึงว่าเทเกินนั่นเอง เสียดายไม่มีผักค่ะ อย่านะ ฉันยิ่งไม่อยาก กินปลาร้า ไปเข้าสังคม
Mamma?
Ja.
Hvor er shortsen min?
I sekken min.
Jeg skal bruke den.
Ja, ta det da. แบบรีบๆนะคะ ไม่ต้องลวกนะ มีอะไรก็กินนะ เข้าไมโครเวฟ ฟันดูเดวิดแล้ว สรุปลูกหลานชายไม่ได้มาหา เขาไปหาป้าฝรั่งเขา ไม่ได้มาหาป้าไทย พิซซ่าที่ทำไว้ที่ซื้อมาไว้เมื่อวานนะ เตรียมไว้ให้เขานึกว่าเขาจะมาอยู่ บ้าน ก็เป็นอันพิซซ่าเป็นหมันนะ
ขับรถออกมาเราก็จอดที่ปั๊มเพื่อเช็คลมของล้อรถนะคะ แล้วก็จะเดินทางต่อไปค่ะ นี่คือปั๊มน้ำมันในนอร์เวย์ก็ขายอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มให้บริการแก่ลูกค้านะคะ เราก็ซื้อบอลละ แล้วก็อาหารเช้าให้สามีตามด้วยกาแฟด้วยค่ะ เพื่อจะทานในรถแล้วก็ขับรถต่อไปค่ะ การเดินทางของเราก็จะใช้เวลาประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงนะคะ ในการเดินทางลงทางใต้นะคะ ก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้าค่ะ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายแล้วก็เวลาที่นัดพบ ทานอาหารเที่ยงนั่นเองค่ะ ที่ทางโรงเรียนเขาจัดให้ผู้ปกครอง แล้วก็ญาติๆของนักเรียนนะคะ เพื่อร่วมทานอาหารด้วยกันค่ะ เราเดินทาง มาเรื่อยๆทางตอนใต้ค่ะ นี่คือวิวบรรยากาศของชนบทนะคะ ในนอร์เวย์นั่นเอง อากาศทางออสโลกับทางตอนใต้จะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าทางนี้เขาจะร้อนกว่าทางออสโลนะคะ ใบไม้ก็จะเริ่มผลิดอกไม้ก็จะเริ่มออกดอกเยอะกว่าที่ออสโลค่ะ ก็แตกต่างกันนิดนึงความร้อนก็จะร้อนกว่านะคะ เพราะว่าเป็นทางใต้นั่นเองค่ะ มาดูบรรยากาศชนบทไปกันเลยค่ะ บรรยากาศในการเดินทางนะคะ ก็มีทั้งฝนและก็แดดประปนกันไปค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศจะอยู่กึ่ง ฝนแล้วก็แดดค่ะ รอบๆเส้นทางในการเดินทางวิวจะสวยงามนะคะ ตื่นตาตื่นใจค่ะ เพชรกับลูกชายก็จะหลับกัน ตลอดทางนะคะ จนถึงใกล้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ สามีก็ปลุกพวกเราตื่นนะคะ ก็สามีก็ขับคนเดียวค่ะ การขับรถของสามีก็เป็นไปด้วยดีค่ะ เพราะว่าเขาใช้แบบรถขับเองแค่จับพวงมาลัยเท่านั้นก็ไม่เครียดค่ะ นอกนั้นก็รถขับเองค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศปั๊มน้ำมันที่นี่ค่ะ เป็นที่ชาร์จแบตเทสลาของเรานั่นเองค่ะ การชาร์จที่นี่ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เราใช้แบบซูเปอร์ชาร์จก็ใช้เวลา ประมาณ 10 กว่านาทีก็เสร็จค่ะ
ถึงที่ชาร์จถ่านแล้วนะคะ ไม่ใช่ชาร์จแบตเตอรี่ เพชรก็จะเดินช้อปปิ้งนะคะ เขามีร้านช้อปปิ้ง
ดูค่ะว่าเพชรจะได้อะไรในการช้อปปิ้งนะคะ
อารมณ์มากเลย เข้าห้องน้ำแล้วก็เจอขี้ค่ะ ต้องล้างส้วม โอ้ พระเจ้าช่วย เบื่อมากเลยสิ่งนี้
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เพชรเดินดูของนะคะ ในช่วงที่เรารอ รออะไรคะ รอชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง ส่วนสามีก็ไป หาไอติมนะคะ ไปซื้อไอติมทานนั่นเอง นึกว่าไปร้านแม็กนะคะ ไม่ใช่
โอ้ ดูค่ะ แพงมากเลย สวยก็ไม่สวย 40 โครน แม่งโคตรแพง ผักผลไม้
ผลปรากฏว่าเพชรไม่ได้อะไรนะคะ เพชรก็ได้แต่เช็ดขี้นั่นเองค่ะ <laughs> ไปถึงก็เข้าส้วม ไปล้างส้วมให้ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นการทำบุญที่ดี เราได้เห็นขี้แต่เช้า เราก็จะมีโชคมีลาภ จะบอกว่า จุดเทียนหอมไว้ในห้องลูกสาวเมื่อคืนค่ะ ลืมสนิทเลย เครียดมากเลย แต่ดีที่ว่าเทียนหอมมันมี ไม่เยอะมันคงจะดับเองอะไรเงี้ย เลยต้อง โทรหาเพื่อน ไปดูให้อะไร เงี้ย ความสะเพร่าของตัวเองไม่มีวันขีดจำกัดนะคะ คนเราลืมได้ตลอดเวลาแก่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะชีวิตดิฉัน
เมื่อชาร์จแบตเสร็จนะคะ เราก็เดินทางไปต่อค่ะ ยิ่งมาข้างล่างนะคะ บรรยากาศยิ่งสวยงามมากขึ้นค่ะ เพราะว่าดอกไม้ผลิบานแล้วก็หญ้าเขียวชอุ่มนะคะทำให้เราเพลิดเพลินไป กับใน การเดินทางครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะถึงที่หมายแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ เพชรกับลูกชายก็ยัง หลับต่อกัน ไปค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศชนบทที่ ทางไปโรงเรียนของ ลูกสาวนะคะ เห็นได้ว่าจะมีดอก เขาเรียกอะไรดอกไม้ชนิดต่างๆก็บาน ชุ่มชื้น ตระการตาไปหมดนะคะ ก็เพลิดเพลินไปด้วยค่ะ นี่ก็จะมีฟาร์มต่างๆ และก็หมู่บ้าน จัด ตั้งอยู่นะคะ ใน2เส้นทางค่ะ ก่อนเราจะเข้าโรงแรมที่พักนะคะ เราก็ตรงมาที่โรงเรียนก่อนเลย เพราะว่าต้องมาขนของค่ะ แล้วก็เอาไปไว้ที่โรงเรียนที่โรงแรมที่พักของเรานะคะ จะได้ไม่เสียเวลาขับรถไปกลับ เพราะห่างจากที่โรงแรมประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราต้องไปพักที่โรงแรมในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ใกล้จากตรงนี้นะคะ เพราะว่าลูกสาวเขาจะมีปาร์ตี้หลังเลิกเรียนต่อค่ะ ดังนั้นเราก็เลยต้องไปนอนที่โรงแรมใกล้ๆกับเพื่อนบ้านลูกสาวนั่นเองค่ะ
Nei, du har mange biler.
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในโรงเรียนกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
Ring, ling, ling.
นี่ก็เป็นอาหารกลางวันที่ทางโรงเรียนจัดไว้บริการผู้ปกครองนะคะ เป็นลาซานญ่าแล้วก็สลัดนั่นเองค่ะ อร่อยมากๆค่ะ คุ้มกับการเดินทางที่จะมาทานอาหารเที่ยงที่นี่ค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จเราก็มาเก็บของขึ้นรถนะคะ ของของลูกสาวที่จะขนกลับบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องค่ะ
ของเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดเรียบร้อย ทีนี้ก็เดินลงไปที่รถค่ะ เตรียมตัวจะขับ ไม่รู้ว่าจะขับออกไปเลยหรือเปล่านะคะ
เหล่านักเรียนก็จะถ่ายรูปข้างนอกสถานที่นะคะ กับญาติๆและเพื่อนๆ
ในช่วงที่รอลูกสาวนะคะเพชรก็จะเดินไปดู ดอกไม้ในสวนค่ะ เป็นร้านขายผลไม้ไม่ใช่ <laughs> ขายต้นไม้นั่นเอง รถบัสก็เยอะนะคะ นี่คือร้านขาย
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาดูพิธีมอบใบประกาศกันค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.